ค่ะสวัสดีค่ะทิปนะคะจากร้าน M Japan 2021 ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาเปิดรีวิวค่ะ เป็น KUBOTA นะคะ ZL1 285 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 28 แรงนะคะ 4 wheel ค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัย power นะคะ มีที่ตักมาด้วยนะคะ จะเป็นตักขนาด 250ถึง300 กิโลนะคะ ตัวรถยังเป็นสีเดิมนะคะ ตัวตักยังสภาพค่อนข้างโอเคค่ะ ตัวนี้ยังไม่มีผุนะคะ อาจจะมีสนิมบ้างแต่ว่ายังไม่ถึงกับเป็นรูอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดิมๆค่ะตัวนี้ เดี๋ยวพามาชมสเปคยางกันก่อนนะคะ ตัวยางหน้านะคะจะเป็นยาง7-16ค่ะ แล้วก็ยางหลังนะคะจะเป็น ยาง 8.6 นะคะขีด24ค่ะ ตัวนี้นะคะ ยางก็จะมีรอยแตกลายงาบ้างนะคะ ก็ สภาพก็พอใช้ค่ะ ตัวชั่วโมงนะคะจะเป็น 1,900 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ shuttle นะคะ หรือเกียร์ torque นั่นเองค่ะ ตัวรถก็จะเป็น 4 เกียร์เดินหน้านะคะ 4 เกียร์ถอยหลังค่ะ ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ขับ 2 ขับ 4 ค่ะ ปรับโรตารี่นะคะ ตัวนี้จะไม่มีโรตารี่มานะคะ ลูกค้าสามารถใส่เป็นผานไถนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนใส่เป็นผานไถหรือว่าถ้าอยากใส่เป็น ตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถซื้อมาใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะมาลองปั่น PTO ให้ดูนะคะ ว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างค่ะ โอเค เดี๋ยวเบาะนะคะ ทางร้านจะใส่ไป ให้ใหม่นะคะ เราก็มีเบาะนะคะอยู่เดี๋ยวใส่ไปให้ โอเค เดี๋ยวมาชมรีวิวสตาร์ทให้ดูกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สภาพสีนะคะ เป็นตามนี้เลยค่ะ ข้างหน้า ไฮดรอลิกนะคะ สายไฮดรอลิกนะคะ เหมือนเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ตัวนี้ยังใสๆอยู่นะคะ ไล่เสียงเส้นได้เลย ตัวนี้ก็เป็นของคูโบต้านะคะ ตรงรุ่นค่ะ เป็นโครงเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ยกสูงประมาณ 3 เมตรนะคะ 2 เมตรถึง 3 เมตรประมาณนี้ค่ะ โอเค PTO มาดู เดี๋ยวปั่น PTO ให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ตัวยกรถนะคะ ยกขึ้นลงปกตินะคะ PTO ปั่นได้ค่ะ これが一番 อันนี้สองนะคะ
เบอร์สอง
สาม โอเค คันนี้ก็เป็นพวงมาลัย power นะคะ อย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปค่ะ ไฟนะคะ ไฟหน้าทางด้านขวานะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คให้นะคะ ตัวนี้ ไฟเลี้ยวนะคะ ออกปกติค่ะ Engine มิส มิส เลจิตา
ไม่จะเห็น
โอเค これ4気筒ね。
多分な。
ตัวนี้ก็เป็นสี่สูบนะคะ เครื่องดียังไม่มีควันนะคะ ตัวนี้ ก็หม้อน้ำก็ยังไม่ดันค่ะ นิ่มๆเลยนะคะ โอเค หากลูกค้าตอนนี้รถอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามที่เพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Line ID 0807750148 ค่ะ หรือว่าสามารถเข้าไปดูที่ร้านนะคะ เข้าไปสอบถามพูดคุยนะคะ หากจะจองนะคะ ก็หน้าร้านจะอยู่ที่บ้านดงกลางตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่ร้านก็ขายเก่าญี่ปุ่น100%นะคะ ไม่มีเก่าบ้านแล้วก็เก่าไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
全然大丈夫。
ตัวเครื่องยังสวยอยู่เลยนะคะ
開くのがめっちゃ綺麗。
อ่าคิเร
そうそう。
อันนี้แบบสวยถือว่าสวยเลยนะคะ
全部大丈夫。
แต่ว่าจะเป็นรถจอดข้างนอกค่ะ มันไม่เหมือน มันก็จะมีบางคันที่เขาแบบว่า จอดข้างนอก จอดข้างใน ถ้ารถจอดข้างในอ่ะสีมันก็สวยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นรถใช้งานแล้วก็จอดข้างนอกค่ะ สังเกตว่าเขาก็จะมีการ maintenance สม่ำเสมอนะคะ ดูแลระบบอะไรต่างๆ สายไฮดรอลิกเนี่ยอัดใหม่มาเกือบทุกเส้นเลยนะคะ โอเค นานๆร้านเรานะคะ ก็มีรถตักเข้ามานะคะ หากสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันค่ะ หรือว่าสินค้าอื่นๆนะคะ ก็ทักทิปมาได้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ